อ่านะครับหลังจากที่เราได้ทำการแทรกเสียงนะครับ แทรกวิดีโอแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตในเรื่องของการแทรกตารางนะครับ ซึ่งในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อมีการใช้งานจริงๆแล้ว เมื่อมีการทำงานนะครับ ย่อมมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของตัวเลข เรื่องของ ลักษณะข้อมูลต่างๆ ที่เป็นรูปแบบของตารางนะครับ ในกรณีที่เป็นรูปแบบของตารางเนี่ยนะครับ Microsoft PowerPoint เนี่ยก็สามารถทำการแทรกตารางเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ เหมาะกับผู้ที่ต้องการนำเสนอข้อมูลลักษณะของตารางนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองทำการแทรกตารางเข้ามากันนะครับ ซึ่งในการแทรกตารางนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ สร้างสไลด์ขึ้นมาก่อนอีกหนึ่งสไลด์นะครับ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมครับว่าแทรกสไลด์ เพิ่มสไลด์ขึ้นมาใหม่เพิ่มอย่างไรนะครับ ก็ new new slide นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับอ่ะสมมติผมบอกว่าในรูปแบบของ สไลด์นี้เนี่ยนะครับ ผมจะทำเป็นเรื่องของประมาณการค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนนะครับ ก็พิมพ์ไปเลย ประมาณการ ค่าเล่าเรียน อ่ะนะครับ ในในเรื่องของการประมาณการค่าเล่าเรียนเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องทำการแทรกตารางเข้ามา ซึ่งในการแทรกตารางเนี่ยนะครับ เราก็จะยังแทรกในในส่วนของ Ribbon Insert อยู่นะครับ จะมีหมวดหมู่หนึ่งชื่อว่า Table นะครับ Tables นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแทรกตารางได้โดยการคลิกนะครับ สามารถกำหนดได้ว่าตารางเนี่ยต้องการกี่คอลัมน์กี่แถวนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เลือกได้เลยตามรูปแบบแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่า มีมากกว่า คอลัมน์หรือแถวที่เขากำหนดให้ตามข้างบนนี้เนี่ย นะครับ เราสามารถทำการ draw table เองก็ได้ หรือ insert table ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ โดยการระบุตัวเลขนะครับ ระบุตัวเลขว่าต้องการกี่คอลัมน์นะครับ number of columns นะครับ หรือต้องการกี่แถว number of rows นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ก็สามารถแทรกตารางขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ห้าแถวสองคอลัมน์อ๋อ ห้าคอลัมน์สองแถวนะครับ ก็จะออกมาเป็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คอลัมน์กับ สอง แถวนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ นะครับ ตรงนี้เป็นการแทรกตารางเข้ามานะครับ เพื่อใช้ในการใช้งานนะครับ สมมุติว่า อ่ะ ผม ผมได้เตรียมข้อมูลไว้ละนะครับ ผมได้เตรียมข้อมูลไว้ละ ผมก็ขอ แทรกข้อมูลเข้าไปหน่อย อ่ะ นะครับ ข้อมูลของผมประมาณการค่า เล่าเรียน หลักสูตร สี่ ปีอ่านะครับ ผมก็แทรกตารางเข้ามา จากตารางนี้นะครับ ก็ถ้าสังเกตดูจากการแทรกจะแทรกมาทั้งหมด สอง คอลัมน์ สอง คอลัมน์ ถูกไหมครับ แนวตั้งมีทั้งหมด สอง อันนะครับ กี่แถวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า row นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ กรอกข้อมูลเข้าไปได้นะครับ ซึ่งนะครับ พอพิมพ์เข้าไปปุ๊บ เอ้ย ต้องการเพิ่มอ่ะนะครับ เราสามารถกดแท็บนะครับ เขาก็จะเพิ่มแถวเพิ่ม row มาให้เราเลยเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าแถวกับ row ไหนเราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถคลิกทั้งแถวนะครับ แล้วก็เลือกคลิกขวานะครับ คลิกที่แถวแล้วเลือกคลิกขวานะครับ เพื่อทำการเลือก delete ในการ delete เนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะ delete เป็นคอลัมน์ delete เป็นแถว หรือ delete ทั้งหมดเลยทั้งตารางเลยก็ได้ อันนี้เราจะ delete แค่แถวเดียวแล้วก็ delete rows นะครับ ก็จะหายไปนะครับ หรือเราต้องการ insert เข้ามาใหม่แล้วก็คลิกขวาได้นะครับ โดยการเลือก insert อาจจะ insert แบบไหน insert เป็นคอลัมน์ด้านซ้าย insert เป็นคอลัมน์ด้านขวาคอลัมน์ด้านซ้ายก็จะเกิดเป็นคอลัมน์ด้านซ้ายขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราคลิกจากคอลัมน์นี้ถูกไหมครับ เพิ่มในคอลัมน์ด้านซ้ายก็จะไปเพิ่มซ้ายของแถวที่เราคลิกอยู่นะครับอ่ะเหมือนกัน insert จากคอลัมน์ไปทางด้านขวาก็ได้อ่าด้านบนอ่าเป็นแถวด้านบนหรือเป็นแถวด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเลือกได้เหมือนกันอ่าเป็นแถวด้านล่างอ่าหรือจะ delete ทิ้งอ่าอย่างเงี้ยครับ delete rows อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอ่ะนะครับเมื่อมีการกรอกข้อมูลเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับ ข้อมูลภายในตารางนะครับเราก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันว่าจะให้อยู่กึ่งกลางกึ่งซ้ายกึ่งขวาขนาดฟอนต์เท่าไหร่อย่างไร ปรับสีได้ตามปกติ แต่สังเกตดูว่าจะมี ribbon เพิ่มขึ้นมาสอง ribbon ก็คือ ribbon ของดีไซน์ในส่วน ribbon design เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกในส่วนของ Table Style ได้ว่าสีหรือรูปแบบในการนำเสนอของตารางเนี่ยต้องการจะให้เป็นรูปแบบแบบไหน สามารถปรับแต่งเองได้นะครับ สังเกตดูได้เลย สามารถปรับแต่งเองได้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของ border นะครับ เส้นตารางอ่านะครับ สามารถปรับแต่งได้ว่าจะให้เส้นตารางมีกับทุกเส้นเลยหรือเปล่านะครับอ่าเราสามารถคลุมตารางก่อนแล้วก็เลือก border ได้เลยอ่าให้มีเส้นตารางทุกเส้นนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตารางมากขึ้นนะครับเป็นตารางมากขึ้น สามารถปรับขอบปรับอะไรได้เหมือนเดิมนะครับที่ดีไซน์นะครับอ่ามีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ให้ดูมีมิตินะครับ ขนาดเส้นนะครับ เส้นที่อยู่ในตารางจะเป็นเส้นแบบไหน เป็นเส้นประอย่างไรนะครับ สามารถปรับเลือกได้นะครับ ขนาดเส้นเป็นอย่างไร สีของเส้นเป็นอย่างไร สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Layout นะครับนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้ว่าในแต่ละ tables นะครับ นะ เมื่อกี้เราใช้เป็นวิธีลัดไปแล้วคือการคลิกขวา ถูกไหมครับ เป็นการคลิกขวาเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถเลือกได้เหมือนกัน ก็มี insert เหมือนกัน คลิกขวาก็มี insert เห็นไหมครับ insert ตามหมวดหมู่ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นเมนูลัดในส่วนของ layout นะครับ อ่ะ นะครับ ตัวนี้คือในส่วนของตารางนะครับ การแทรกตารางเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานหรือการนำเสนอ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับ ก็จะใช้ตารางในการเสนอในการนำเสนอได้นะครับ ได้อย่างเหมาะสมเลยนะครับ นี่คือการแทรกตารางเข้ามาใช้